น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดแผ่นเพจเดิมๆมอกสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกชิ้นยังอยู่ครบนะฮะอุปกรณ์เดิมๆ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Camry สองจุดห้า HV Hybrid ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันนี้รถสวยจัดมากผมรับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทั้งคันสภาพนี้หายากเลยอะมากล้าพูดได้เลยดูห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเบนซินนะตัวนี้ครับดูครับโครงสร้างบอดี้ตัวถังน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบครับคันนี้ฮะถือว่าสวยจัดมากกับปีประมาณนี้นะครับมาดูครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะฮะตัวนี้สปอตไลท์ตัดหมอกเซ็นเซอร์มีให้หน้าหลังครบเลยนะครับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้งสี่ล้อยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยครับไปดูที่ภายในเบาะหนังแท้สีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะใหม่ๆสภาพเดิมๆไม่มีฉีกไม่มีขาดพวงมาลัยมัลติเลขไมล์หนึ่งแสนนะฮะฟอนต์วิทยุเดิมนะครับนี่ฮะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปุ่ม cruise start กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบครับมาดูที่ด้านหลังฮะม่านบังแดดซ้ายขวานะครับด้านหลังม่านบังแดดปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ช่องแอร์แยกซ้ายขวาพักแขนตรงกลางมีให้ภายในกว้างภายในสะอาดครับกับ Camry สองจุดห้า HV ฮะตัวนี้ฮะเป็นตัวไฮบริดนะครับเซ็นเซอร์มีให้มาเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระทุกอย่างครับอุปกรณ์เดิมๆนะจากโรงงานยังอะไรใหม่ๆเดิมๆอุปกรณ์ครบทุกชิ้นฮะตัวนี้ฮะโครงสร้างบอดี้ตัวถังผมรับประกันเดิมทุกชิ้นมาดูซอกแผ่นเพจกันดูมานี่ฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดแผ่นเพจเดิมๆมอกสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกชิ้นยังอยู่ครบนะฮะอุปกรณ์เดิมๆ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแพนด้าสปีดศรีนครินทร์